ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงานบริษัท V-Tech นะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ เป็นงาน Overhaul นะครับ ปั๊ม Tokimec นะครับ เป็นตัวรุ่น PVB 29 นะครับ ครับ อันนี้คือปั๊ม hydraulic นะครับ ที่ทางลูกค้าส่งนำมาตรวจเช็คกับเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น part อะไหล่นะครับ ที่ได้รับความเสียหายนะครับ เราต้องสั่งจากต่างประเทศมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวชุด Rotary Group นะครับ แล้วก็ตัว valve plate นะครับ หรือว่าฝาหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัว thrust plate นะครับ แล้วก็ตัวแบริ่งนะครับ ที่เสียหายนะครับ ครับ พอเมื่อ part เสียหายนะครับ เราต้องสั่งของจากต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลานะครับ เพลาเราจะต้องนำไป hard cope ใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น part นะครับ ที่เราสั่งมาจากต่างประเทศใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะประกอบเข้าไปกับปั๊มไฮดรอลิกของลูกค้านะครับ อันนี้คือประกอบใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ part ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ โฮ pressure ไว้ที่ 160 บาร์ ดูการรั่วซึมของปั๊ม ปั๊มสภาพไม่ร้อนนะครับ เช็คการรั่วซึม control ไม่มีการรั่วซึม ฝาหลังของปั๊มไม่มีการรั่วซึมนะครับ อุณหภูมิของปั๊มก็ไม่ร้อน line drain ก็มีการออกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เช็คการรั่วซึมครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ปั๊มผ่านนะครับ